งานอยู่ต่างจังหวัดเป็นจั่งใดแหน่ แล้วเจ้าของจะเข้าไปเบิ่งงานอีกตอนใดบ่
บ่อยากให้เขาอยู่บ้านนำติ
เอ่อ บ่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 แม่นจั่งซั้น อ้ายน่ะโคตรมีความสุขเลยอะเวลาที่อ้ายได้อยู่กับบีมอะ อ้ายน่ะอยากเลิกกับอีเฒ่านั่นน่ะ แล้วพาบีมไปเปิดตัวแบบจริงจัง อ้ายอยากให้คนรู้ว่าบีมอะเป็นของอ้าย
ว่าแต่มันแพงบ่นี่ ความจริงบีมบ่ต้องซื้อให้สมาร์ทหลายปานนี้ก็ได้เดะ
บ่แพงดอก สำหรับแฟนสุดที่รักนี่ แพงส่ำใดก็ซื้อให้ได้คือเก่าหั้นล่ะ
แฟนโตน่ะ เป็นเมียน้อยของผัวเฮา
บ่แม่นมั้งครับ แฟนผมบ่ไปเป็นเมียน้อยผู้ใดดอก
สมัคร
นี่เจ้าของ เจ้าของต้องไปหลายมื้อเลยบ่ แบบนี้เขาคงคิดถึงเจ้าของแย่เลยอะ
คิดฮอดหรือว่าดีใจกันแน่ที่เขาบ่อยู่หลายมื้อน่ะ หือ ที่บ่มีคนคุมสิเฮ็ดอิหยังก็ได้แม่นบ่
บ่แม่น เขาคิดฮอดอีหลี
ให้มันแม่นเถาะ กะซั้นเขาฟ้าวไปก่อนเด้อมันสิค่ำก่อน
อืม คันซั้นเดินทางปลอดภัยเด้อ
จ้า
บีม บีมรู้บ่ว่าเขาอะคิดฮอดบีมซุมื้อเลยอะ
บีมอะก็คิดฮอดอ้ายคือกัน คิดฮอดจนนอนบ่หลับเลยล่ะ
เอิ่อ คิดฮอดจนนอนบ่หลับเลยบ่
อือ ก็บีมอะมีอ้ายแค่คนเดียวเนาะ บ่ว่าบีมจะเฮ็ดหยังบีมก็คิดฮอดแต่อ้ายนั่นล่ะ
คันซั้น ระหว่างที่อีเฒ่านั้นบ่อยู่ เรามาใช้เวลาให้มันคุ้มค่าดีกว่าเนาะ
อุ๊ย อ้ายอะ
บีม บีมมาอยู่ค้างกับอ้ายจักคืนอีหลีบ่
อ้ายเว บีมน่ะก็อยากค้างกับอ้ายอยู่นะ แต่ว่าบีมบ่อยากให้ยายเลาอยู่ผู้เดียวอะ ช่วงนี้ยายเลาป่วยดู๋นำ ต้องเข้าออกโรงบาลตลอดเลยอะ บีมเป็นห่วงเลา ต้องกลับไปดูแลเลา แล้วอีกอย่างบีมต้องไปเฮ็ดงานเสริมพร้อมอะ
หึ เฮ็ดงาน เฮ็ดงานอิหยังอะ แล้วบีมเฮ็ดอยู่ไสอะ
เอ่อ ก็เป็นเด็กเสิร์ฟตามร้านอาหารนี่ล่ะจ้า บีมอะต้องฟ้าวหาเงินมารักษายาย แล้วก็ต้องดูแลทุกอย่างเองในบ้านเบิดเลยอะ
บีม เป็นหยังบีมคือบ่บอกอ้าย อ้ายน่ะช่วยได้เดะ บีมบ่เห็นต้องไปลำบากเฮ็ดงานแบบนั้นเลย
บ่ได้ดอก บีมเกรงใจ
บ่ต้องเกรงใจ อ้ายน่ะทนเห็นบีมลำบากบ่ได้ดอก
แต่ว่า
บ่มีแต่ อะ อ้ายให้ ถ้าบ่พอน่ะบอกอ้ายได้ตลอดเลยเด้อ แล้วก็อย่าเก็บปัญหาไว้ผู้เดียว เข้าใจบ่
แต่ว่ามันบ่หลายเกินไปบ่อ้ายเว
บ่หลายดอก ตอนเนี้ยบีมกำลังลำบาก บีมรับไว้โลด
ขอบคุณนะจ๊ะอ้ายเว เพราะว่าอ้ายเป็นคนที่จิตใจดีแบบนี้ไง บีมก็เลยบ่สามารถรักไผได้นอกจากอ้ายอะ
ก็อ้ายก็รักของอ้ายเนาะ
กลับมาแล้ว
เอ้า กลับมาแล้วติ เมื่อยอยู่บ่ เออ สามารถเฮ็ดกับข้าวไว้ท่าแล้วเดะ
แต่ว่าบีมกินแล้วอะ แต่ว่าบ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวกินอีกก็ได้ เพราะว่ากินหยังก็บ่สู้ที่สมาร์ทเฮ็ดไว้ดอก
ว่าแต่บีมซื้อหยังมาหลายแท้นี่
อ๋อ พวกเสื้อผ้าน่ะ ซื้อมาให้สมาร์ทนั่นล่ะ เห็นใส่แต่เสื้อผ้าตัวเก่าๆ อือ เนี่ย มีสบู่สครับกาแฟจัมโบ้โซปนำเด้ เจ้าของอะขับรถตากแดดดู๋ดู๋ต้องสครับผิวแหน่ ผิวจะได้บ่ต้องคล้ำเสีย
ว่าแต่มันแพงบ่นี่ ความจริงบีมบ่ต้องซื้อให้สมาร์ทหลายปานนี้ก็ได้เดะ สมาร์ทย้านมันแพง
บ่แพงดอก สำหรับแฟนสุดที่รักนี่ แพงส่ำใดก็ซื้อให้ได้คือเก่าหั้นล่ะ
ขอบคุณครับ
อืม
แต่ว่าบีมก็อย่าลืมเด้อ บีมต้องเก็บเงินไว้ใช้ส่วนตัวนำเดะ บ่ต้องเป็นห่วงสมาร์ทดอก
แฟนไผก็บ่รู้ น่ารักที่สุดเลย แต่ว่าเจ้าของบ่ต้องห่วงดอก บีมอะมีพอใช้อยู่ พอดีช่วงนี้เฮ็ดงานน่ะ แต่ว่าช่วงนี้บางเทื่อบีมอาจจะกลับบ้านช้าแหน่เด้อ มันต้องเฮ็ดงานน่ะ
อืม เฮ็ดงานหนักเมื่อยแย่เลยดิ อย่าโหมงานหนักหลายเด้อ สมาร์ทเป็นห่วง
อืม บ่ต้องห่วงดอก ปะ ไปกินข้าวเป็นหมู่แหน่ บีมเหงาอะ
เอ่อ เจ้าของ งานอยู่ต่างจังหวัดเป็นจั่งใดแหน่ แล้วเจ้าของจะเข้าไปเบิ่งงานอีกตอนใดบ่
ก็เรียบร้อยดีอยู่เดะล่ะ เป็นหยังบ่อยากให้เขาอยู่บ้านนำติ
เอ่อ บ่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 แม่นจั่งซั้น เป็นหยังเขาคือสิบ่อยากให้อยู่ล่ะ ก็เขาคิดฮอดเจ้าของเนาะ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ ถ้าบ่ให้เขาคิดฮอดเมียเจ้าของ แล้วจะให้เขาคิดฮอดผู้ใดล่ะ
ก็จักล่ะเนาะ เห็นเมียบ่อยู่บ้านหลายมื้อ อาจสิพาไผเข้ามาอยู่บ้านนำก็ได้ แม่นบ่ล่ะ
<laughs> เขาบ่กล้าเฮ็ดแบบนั้นดอกเจ้าของ เขามีแค่เจ้าของอะ เขาก็บ่ต้องการผู้ใดอีกแล้ว ฮัลโหลครับน้องบีม อ้ายน่ะโคตรคิดฮอดน้องบีมเลยอะ อืม ตอนนี้ฮอดเรือนแล้วอะ บ่มีหยังเจริญหูเจริญตาเลยอะ บ่สู้กับน้องบีม อ้ายเนี่ยอยากพ้อหน้าน้องบีมซุมื้อเลยอะ เอ่อ แต่ว่า ช่วงนี้อะเราก็บ่ได้พ้อกันดู๋คือแต่ก่อนแล้วเด้อ เพราะว่ามันเริ่มสงสัยในตัวอ้ายแล้วอะ ก็ต้องท่าให้มันบ่อยู่บ้านคือเก่าอะ แต่ว่าน้องบีม แต่ว่าบ่เป็นหยังเด้อ เดี๋ยวถ้าน้องบีมอยากได้หยังอะ น้องบีมบอกอ้ายได้เลย เดี๋ยวอ้ายชดเชยให้ ครับ แค่นี้ก่อนเด้อ
สาขาทางภาคเหนือแม่นบ่ที่มีปัญหา เดี๋ยวพี่สิฟ้าวเข้าไปเบิ่ง แล้วพี่ฝากเร่งแก้ไขให้มันเสร็จก่อนที่พี่สิเข้าไปนำเด้อ อือๆๆๆโอเคโอเคจ้ะจ้ะ
เอ่อ นี่เจ้าของ เกิดอิหยังขึ้นอะ
อืมพอดีว่าสาขาภาคเหนือน่ะมีปัญหาก็เลยต้องฟ้าวเข้าไปเบิ่งต้องแก้ไขให้เร็วที่สุดนำก็คือมื้ออื่นนี่ล่ะ แล้วน่าสิอยู่ต่ออีกสักอาทิตย์หนึ่งอะ
อ๋อ นี่เจ้าของสิเดินทางอีกแล้วติ
อืม
เขาบ่ทันได้เซาคิดฮอดเลยอะ ในที่สุดเราก็ได้พ้อกันอีก อ้ายน่ะโคตรมีความสุขเลยอะ เวลาที่อ้ายได้อยู่กับบีมอะ
บีมก็ดีใจคือกันที่บีมได้อยู่กับคนที่บีมฮัก
บีม อ้ายน่ะฮักบีมเด้อ อ้ายน่ะอยากเลิกกับอีเฒ่านั่นน่ะ แล้วพาบีมไปเปิดตัวแบบจริงจัง อ้ายอยากให้คนรู้ว่าบีมอะเป็นของอ้าย เอ่อ บีม เฮาไปอาบน้ำกันเถอะปะ
ไป
อืมอืม
หืมสบู่สครับกาแฟจัมโบโซมีทั้งหอมทั้งผิวนุ่ม แล้วก็ยังเฮ็ดให้โตขาวขึ้นไวอีกเนาะ
ข้าซัน คันให้เขานำแหน่เด้อ
มาติล่ะ
เว้
เว้ใส่บอกว่ามาจากขม่าที่หนาไง
อ้ายกับบ่รู้คือกันอะเออเวยอาบน้ำอยู่อะว่าแต่เจ้าของมีหยังคือได้บอกกับมันแท้
แล้วแบบนี้เขาจะเฮ็ดจั่งใดดีอะสมาร์ท
เอ่อเจ้าของเขาอธิบายได้เด้
สิมาอธิบายอีหยัง กูน่ะบ่ได้โง่เด้อกูฮู้แต่แรกอยู่แล้ว
ช่วงนี้เฮาก็บ่ได้พ้อกันดูคือแต่ก่อนแล้วเด้อ เพราะว่ามันเริ่มสงสัยในตัวอ้ายแล้วอะก็ต้องท่าให้มันมาอยู่บ้านคือเก่าอะแต่ว่าน้องบีม แต่ว่าบ่เป็นหยังเด้อ เดี๋ยวถ้าน้องบีมอยากได้หยังอะน้องบีมบอกอ้ายได้เลย เดี๋ยวอ้ายชดเชยให้
มาหาไผครับนี่
โตซื่อสมาร์ทเป็นแฟนของคนซื่อบีมแม่นบ่
อ๋อ แม่นครับ มีหยังบ่ครับ
ก็แฟนโตน่ะ เป็นเมียน้อยของผัวเฮา
เฮ้ย <laughs> บ่แม่นมั้งครับ แฟนผมบ่ไปเป็นเมียน้อยผู้ใดดอก น่าสิเข้าใจผิดนะ
คันบ่เชื่อก็เอาอันนี้ไปเบิ่งติล่ะ ถ้าบ่เชื่อน่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกับตาเลย
สมาร์ท บีมขอโทษ
เป็นหยังบีมคือเฮ็ดจั่งซี้
บีมใส่บีมบอกว่าบีมบ่มีแฟนไงใส่บีมบอกสิมีอ้ายคนเดียวอะ
มันก็เอาเงินที่มึงเลี้ยงมันน่ะ เอาไปให้ผัวมันแหละเนาะ
บีม บีม สรุปแล้วบักน้อยๆนี่เป็นแฟนบีมติ
แมน สมาร์ทเป็นแฟนบีม สมาร์ท บีมขอโทษ
เป็นหยังบีมต้องมาเป็นเมียน้อยเขานำอะ
ถึงบีมเป็นเมียน้อยอะแต่ว่าบีมก็ฮักสมาร์ทแค่คนเดียวเด้ บีมอะบ่เคยฮักเขาเลย บีมอยากได้แค่เงินของเขาก็แค่นั้น เอาไว้มาซื้อของที่สมาร์ทอยากได้ไง สมาร์ท สมาร์ท สมาร์ทเดี๋ยวก่อน
บีม บีม
มึงสิตามเข้าไปเฮ็ดหยังหรือมึงคิดว่าเขาสิฮักมึงอีหลีติ ที่ผ่านมาน่ะกูฮู้มาตลอดนั่นแหละว่ามึงน่ะนอกใจกู มีผัวอายุน้อยน่ะส่วนมากมันก็เป็นแบบนี้ล่ะ เงินที่กูให้มึงน่ะมึงก็เอาไปเลี้ยงเขา แต่เขาอ่ะดันเอาไปเลี้ยงผัวเขามึงนี่มันน่าสมเพชอีหลีเนาะ นับแต่นี้ต่อไปมึงไสหัวออกไปจากบ้านกูซะ
ถ้าเลิกกับกูไปอ่ะ มึงคิดติว่าสิมีผู้ใดเอามึงอ่ะ
หาคนข้างกายน่ะมันง่ายแค่นิดเดียว มึงลืมไปละบ่ว่ากูน่ะมีเงิน หาเด็กน้อยหนุ่มๆหล่อๆกันยังได้เลย บอกคือมึง มีเมียหน่อยเขาก็มาตัว มึงน่ะมันก็บ่มีอีหยังเลย มึงน่ะออกไปจากบ้านกูได้แล้ว ของอีหยังที่บ่แม่นของมึงน่ะบ่ต้องเอาไปแม้แต่นิดเดียว ออกไปแต่โตนั่นแหละ ไปออกไปจากบ้านกูได้แล้ว ถ้าคืนมึงยังบ่ออกไปนะกูสิไปเอิ้นคนน่ะมาลากคอมึงออกไปไป ออกไปเดี๋ยวนี้ไป